ของเราครับค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สุดฮิตในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากในตลาดประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในด้านนะคะองค์การออกแบบที่ทันสมัย การขับขี่ที่สะดวกสบาย หรือแม้แต่การประหยัดน้ำมันวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดทั้งหมดของรถรุ่นนี้ในเชิงลึกพร้อมกับการพูดถึงคุณสมบัติต่างๆที่ทำให้ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง มาถึงจุดที่เราจะเริ่มต้นกันเราจะมาดูที่การออกแบบของ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันก่อนเลยเมื่อพูดถึงการออกแบบ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยและมีความหรูหราที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกพึงพอใจในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นสายที่คมชัด โค้งเว้าของตัวรถที่ดูมีความไหลลื่น รวมไปถึงไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างและดูทันสมัยยิ่งขึ้น ทุกๆอย่างในด้านดีไซน์นี้ถูกออกแบบมาให้สะท้อนถึงความทันสมัยและความสปอร์ตในตัวเอง ไม่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้นที่น่าสนใจ แต่เมื่อเราพูดถึงเครื่องยนต์ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้พละกำลังเพียงพอต่อการขับขี่ในเมืองและการเดินทางในระยะไกล เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี อี เอส พี Enhanced Smart Power ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยในการลดการใช้พลังงาน แต่ยังช่วยลดการปล่อยมลพิษอีกด้วย การขับขี่บน Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เมื่อคุณนั่งบนเบาะที่ออกแบบมาให้สบายพร้อมระบบกันสะเทือนที่สามารถรับมือกับพื้นถนนที่ไม่เรียบได้ดี เมื่อขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น การควบคุมก็ทำได้อย่างง่ายดายและมั่นคง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ในด้านความปลอดภัย Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบเบรก เอ บี เอส ซึ่งทำให้เบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดโอกาสในการลื่นไถลขณะเบรกแรงแรงระบบกันสะเทือนก็ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลายอย่างมั่นคง ในเรื่องของความสะดวกสบาย Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็มีพื้นที่ใต้เบาะที่ใหญ่เพียงพอในการเก็บของใช้ประจำวันอย่างกระเป๋าหรือหมวกกันน็อก ระบบไฟฟ้าในรถยังมีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่ผ่านระบบบลูทูธที่ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างรถและอุปกรณ์อื่นๆทำได้สะดวกมากขึ้น หากคุณสนใจในราคาของ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสน บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งดีไซน์สวยงาม ประสิทธิภาพดี และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่เป็นตัวเลือกที่ดีในด้านการใช้งานประจำวัน แต่ยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีความคุ้มค่าในระยะยาว ด้วยความทนทานและประหยัดน้ำมัน ขับขี่ได้สะดวกสบายสำหรับทั้งคนที่ต้องการใช้ในเมืองหรือแม้แต่การเดินทางไกล เมื่อเราพูดถึง Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราไม่สามารถที่จะไม่พูดถึงความหลากหลายของสีและสไตล์ที่ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ อย่างที่เรารู้ว่า Honda ให้ความสำคัญกับการที่ผู้ขับขี่สามารถแสดงออกถึงสไตล์ของตัวเองได้ การเลือกสีและสไตล์ที่ตรงกับความชอบจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ในการขับขี่ ในด้านนะคะองค์การบริการหลังการขาย Honda มีเครือข่ายบริการที่ครอบคลุมและมีความเป็นมืออาชีพ ซึ่งจะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะได้รับการดูแลอย่างดีตลอดอายุการใช้งาน สรุปได้ว่า Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมือง แต่ยังสามารถใช้เดินทางไกลได้ดี การออกแบบที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้นและการเชื่อมต่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย คือสิ่งที่ทำให้ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ขับขี่ในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Your Channel Name ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตสวัสดีครับค่ะ